ต้องขยับอะไรกันวะ เอ้า รถ รถพยาบาลมา ผมก็นึกว่าเขาหลีกทางอะไรให้ผมเฮ้ยว่าผมกำลังจะ ผมกำลังจะ วิ่งไปอยู่เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ วิ่งตามรถนี้ไปครับ ก็พอๆกันแล้วผมว่าก็ระดับ ก็ไฟเขียวพอดีอ่ะ ไฟเขียวพอดี